เปิดอายุจริง วุ้นเส้นวิริฒิพา หลังโดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวน่ายินดีของวันนี้เลยแหละค่ะ หลังนักแสดงและนางแบบสาวคนดังอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์ ออกมาเปิดเผยว่าแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานาน สี่ ปี อย่างไฮโซนิก ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแล้ว กลางปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งวุ้นเส้นก็ say yes หรือตอบตกลงทันที ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง เพราะไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่จริงๆ โดยปีนี้สาววุ้นเส้นก็มีอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังดูสวยออร่าและหน้าเด็กไม่เปลี่ยน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับวุ้นเส้น และว่าที่เจ้าบ่าวด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักและลงตัวมาก เพราะแม้จะไม่ได้หวานหวือหวาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ก็เป็นรักที่สบายใจ และคอยดูแลกันและกัน จนวุ้นเส้นยอมใจอ่อนแต่งงานอีกครั้ง